สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสมนาพามวันหนึ่งของสารของ เวิลด์ ไวด์ เว็บ เสมนา ฟอร์ ยู เน็ต วันนี้ดรอุ๋งจะพาแฟนคลับ ทำแกงจืด ฟักหมูสับนะครับ วันหยุดของราชการแต่เป็น วันที่ดรอุ๋งไม่มีงานเชิญครับ สวัสดีครับผมดรอุ๋งจากช่องเสมนาพามวัน น้องสารของ เวิลด์ ไวด์ เว็บ เสมนา ฟอร์ ยู เน็ต วันนี้ ดรอุ๋งจะพาแฟนคลับ ทำ แกงจืดฟักนะครับเราได้ฟักมาลูกหนึ่งครับลูกละสิบบาทครับเอาเนื้อในออกนะครับปอกเปลือกเอาเนื้อในออก แล้วก็จะมี ชีหอมนะครับทุบหัวชีหอมนะครับ เพื่อความหอมมาลงมาใส่น้ำกำลังจะเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำเดือดเราก็จะเอาหมูหมูเราก็ มีหมูบดนะครับหมูบดนี่ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาทแล้วก็ ซอสเราครับซอสซอสซอส น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสภูเขาทองนะครับ พริกไทยครับพริกไทยพริกไทย พริกไทยน้ำปลาครับน้ำปลา และที่ลืมไม่ได้ก็คือ ผงนัวครับผงนัวผงนัว ใส่มากหรือมากเหมือนกันนะครับบอกนะครับ เราก็มาคลุกครับคลุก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  ตอนนี้แสดงว่า เราจะมีค่าใช้จ่ายไม่นับเครื่องปรุงนะครับ ไม่นับเครื่องปรุง ก็จะมีผักสิบบาทผักสิบบาทหมูห้าสิบบาทนะครับ ในน้ำกำลังจะเดือดแล้วครับพอน้ำเราเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยทยอย เอาหมูลงนะครับเอาหมูลงหมูเป็นก้อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเป็นก้อน เราตักมาเป็นก้อนเลยครับตักมาเป็นก้อนเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องนั่น ไม่ต้องปั้นนะครับไม่ต้องปั้นนะลงไปอย่างเงี้ยครับนี่นี่ นะ มันจะนุ่มครับถ้าปั้นเป็นก้อนมันอาจจะไม่นุ่มเท่าอย่างนี้นะครับ รอนิดนึงนะครับ รอเดือดปึ๊บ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 อีกทีหนึ่งครับ อันนี้เดือดแล้วครับเดือดจริงๆแล้วนะครับเดือดจริงๆแล้วแล้วก็ ตักไปครับ ตักไป เห็นไหมครับ อันนี้ ซื้อหมูบดเลยนะครับ ซื้อหมูบดมาหมักมาหมักเองนะครับ คราวนี้เราก็ เอาฟักลงครับ คอยตักน้ำไอ้ไขหมูออกนะครับน้ำขาวๆข้นๆออกนะครับ แล้วรอจนฟักเสร็จเอาหอม เอาชีหอมลงนะครับ ก็จะเสร็จนะครับเดี๋ยวเราดูตอนเสร็จอีกทีครับ พอฟักจะสุกก็ ใส่ ชีหอมหอมลงไปนะครับ เพิ่มสีสัน ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวเรามา ซดน้ำโกโก้ แกงจืดฟักหวานๆกันครับ